สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาท Amulet นะครับ องค์แรกนะครับเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อโอภาสีนะครับ2497หันข้างหลวงพ่อโอภาสี2497เหรียญเสมา สภาพสวย สวยสมบูรณ์ อิติสุกโตอรหังพุทโธ2497หลวงพ่อโอภาสีนะเอา 1,300 นะครับ 1,300 บาทนะ แรงๆนี่มี 2,500 นะ ช่วงนี้อะไรก็ราคาน่าเก็บไปหมดนะครับ หลวงพ่อโตวัดบ้านเชียนนะครับรูปหล่ออุดกิ่ง หลวงพ่อโตวัดบ้านเชียนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ พระประสบการณ์พื้นที่นะ 1,000 บาทนะ 1,000 บาท คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับคำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง คำข้าวรุ่น2เอาสัก แบ่งปันเลยเอา600นะ600 บาท เหรียญหลวงพ่อแฟ้มวัดป่าปี16จังหวัดชลบุรีนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสก มีบัตรให้1ใบนะครับมีบัตรให้1ใบหลวงพ่อแฟ้มวัดป่าชลบุรี หลวงปู่ทิมปลุกเสก ทองแดงผิวไฟนะเอา700นะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสก25พุทธศตวรรษนะครับ ไม่มีเข็มนะ สวยๆผิวกระจกนะครับเอา600นะ600 บาท25ศตวรรษผิวกระจกสวยๆเลย600 25ศตวรรษเนื้อดินทูโทนนะครับนอนกล่อง500 บาทนะครับ500 บาท2สีนะครับ500 บาท เหรียญ เหรียญวัดคูบอนนะครับวัดคูบอน ปี15หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับวัดคูบอนปี15หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเอา350 บาท350 บาท เหรียญพระครูวรนะครับเหรียญยุค24นะครับต่ำกว่าปี2500เหรียญเก่า พระครูวร พระครูวร พระครูวรเอา400 บาท สมเด็จหลวงพ่อพานนะครับ หลังรุ่นหนึ่งนะสภาพสวยนะหลวงพ่อพาน หลังรุ่นหนึ่งหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะ600 บาทนะสภาพสวย600เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับผิวอมม่วงนะประหลอดอมม่วงจมูกนี่ธรรมชาตินะรุ่นนี้นะครับ ผิวอมม่วงหลัง เจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับปี21นะปี2521เอา 1,200 นะครับ 1,200 เหรียญพระครูบาศรีวิชัยนะครับปี2500นะครับวัดบ้านปางนะฮะ นี่ห่วงจะเป็นอย่างนี้นะเหมือนคล้ายๆหลวงพ่อแดงนะครับ ออกวัดบ้านปางปี2500อันนี้เป็นกระไหลเงิน นะเอา700 บาท พระพรหมนะพระพรหม วัดขนอนเหนือนะครับหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ พระพรหม ปี31ทันตัวนะครับทันตัวหลวงพ่อพรหมองค์นี้สภาพสวยนะ600 บาท นางพญาเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกลวยปี21นะครับ เนื้อดินก็500-600แล้วนะเนื้อผงน้ำมันจะนิยมสุดนะครับ ปี2521เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนางพญาเนื้อผงน้ำมัน หลวงพ่อกลวยปี21พระผงอัฐิหลวงพ่อปานวัดบางเฮียปี16นะครับ พระผงผสมอัฐิหลวงพ่อปานวัดบางเฮีย พระผงรูปเหมือนนะครับปี16เอา600นะ600หนุมานนะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นเนื้อปอกลูกปืน เนื้อปอกลูกปืนนะครับ383เลขโค้ดเลขหาม หนุมานปอกลูกปืนนะครับ เอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท เนื้อปอกลูกปืนหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่น พ่อวิชัยวัดหัวเด่น เหรียญ พระพิฆเนศนะหลวงพ่อชื้นวัดยานเสนนะครับ เทพเจ้าความสำเร็จพร้อมกล่องกำมะหยี่ ตอกโค้ดขวามือนะครับ หลวงพ่อชื้นวัดยานเสน พร้อมกล่องเดิมๆนะ700นะ700 บาท เหรียญปิดตาหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะครับ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงสระบุรี600 บาทนะ600 บาท ตาหลวงพ่อตาบ600เหรียญหลวงปู่ทวด ปี08วัดกลางสวนสร้างนะครับปี08หลวงปู่ทิมปลุกเสก หลวงปู่ทวดวัดกลางสวนสร้าง เอา600บาท หลวงพ่อผางนะกะไหลทอง ปี18นะครับปี18หลวงพ่อผาง700 บาทนะ700 บาทหลวงพ่อผาง สมเด็จหลังลายเซ็นนะหลวงพ่อละมูลนะ ศิษย์เอกหลวงปู่เทียนนะครับมวลสารเก่าหลวงปู่เทียนด้วยเอา400สภาพสมบูรณ์เนี่ย400 บาท พ่อละมูล <coughs> พระรูปหล่อเอกาทศรสปี17นะครับเนื้อนวะโลหะ จะคู่กันนะพระเอกาทศรสแล้วก็พระเจ้าตากนะครับ กองทัพภาคที่3จัดสร้างภาคที่2จัดสร้าง ต่อโค้ดด้านหลัง กิ่งนะครับพระเอกาทศรสปี17หลวงปู่โต๊ะปู่ทิมปลุกเสกเอา1,100นะครับ 1,000 บาท พระกุวัดใหม่ปากบางนะครับ เนื้อผง พระที่หลวงสมเด็จ ประวัติบอกว่าสมเด็จโตมาฝากกุไว้นะครับ เอา500 บาท500 บาท นี่มีพระ หลวงปู่มหาโส นะวัดขอนแก่น1 องค์แล้วก็หลวงพ่อดัดปี18ทันตัวนะครับหลวงพ่อดัดวัดท่าโบสถ์1 องค์ แหนบหลวงพ่อมุ้ยนะครับลงยาทันตัวหลวงพ่อมุ้ยนะครับ1 องค์ แล้วก็เหรียญเม็ดแตง หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง1 องค์ วัดภูเก็ตนะครับ1 องค์หมดนี้เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท จะให้4 องค์เลย 1,000 บาท สมเด็จวัดเกต ย้อนยุคเสาห้านะครับเสาห้า พิธีเสาห้า วัดเกต จังหวัดอ่างทองนะครับย้อนยุคพิธีเสาห้า เอา1,100นะ 1,000 บาท หลวงพ่อมุ้ยนะแจกแม่ครัวปี02นะครับ2502หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ สภาพสวยนะครับปี02นะยันเด้งเลย ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ปี02หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เอา 2,700 นะ 2,700 รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อวิชัยโกโทรุ่นแรกพิธีจันเพนนะครับเนื้อนวโลหะ เนื้อนวโลหะมงคล9ฉาง9ชนิดนะครับ เทดินหล่อมนไทยสร้าง999องค์2563ออกจากวัด 1,500 บาทนะครับ ออกจากวัดองค์ละ 1,500 บาท เนื้อนวโลหะ มวลสาร9อย่าง เลขโค้ด395หลวงพ่อวิชัยโกวิโทนะครับออกจากวัด 1,500 ก็เอา 1,500 บาทนะเท่าราคาวัดเลย 1,500 บาท ต่อไปเหรียญเงินหลวงพ่อเกษม เนื้อเงินลายธงชาติ2องค์นะครับ เนื้อเงินลายธงชาติ2องค์ปี338นะเล็กใหญ่ คู่นี้ 1,000 บาทนะครับต่อโค้ดรันหมายเลข 1,000 บาท ก็รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับปี62กับ ปี66นะรดน้ำมนต์ปี66คู่นี้เอา450นะครับ450 2บาน ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ